ครับ ขอบคุณฮะก็ การนำเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นทางด้าน digital disruption นะครับมาทำ digital transformation ในองค์กร โดยเฉพาะในธุรกิจพลังงานเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเราเราไม่รู้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยมันมันมันหลากหลายมาก มันสามารถที่จะข้ามธุรกิจกันแบบเราแทบจะไม่รู้ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการทำ Digital Transformation ในองค์กรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าหรือว่าองค์กรพลังงานเนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้าท่านเคยได้ยินคำว่า Digital Utility ท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามันองค์กรที่เป็น Digital Utility เนี่ยจะเป็นอย่างไร ผมยกตัวอย่างนะครับ ว่าในธุรกิจ Banking นะครับเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า Digital Banking นะครับ Digital Banking ตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับที่เราสามารถมองเห็นเป็นรูปธรรมนะครับก็คือการที่เราใช้ตัวแพลตฟอร์มนะครับในการเปิดบัญชี โดยที่ไม่ต้องไปสาขานะครับโดยที่แพลตฟอร์มเหล่านี้สามารถเข้าถึงลูกค้าในปริมาณที่มากนะครับในเวลาที่สั้นนะครับในเวลาในในต้นทุนที่ถูกกว่านะครับ traditional banking นะครับงั้นการความสำคัญในการที่จะต้องมีจำนวนสาขาเยอะๆ หรือมีพนักงานที่เป็น teller เยอะๆเนี่ยก็แทบจะน้อยลงไปละนะครับเขาอาจจะไปทำในเรื่องอื่น เช่น customer relation นะครับศึกษาพฤติกรรมลูกค้าหรือหรือแนะนำผลิตภัณฑ์หรือ product ใหม่ๆ ให้กับลูกค้านะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเราเชื่อว่า Digital Utility ก็ควรจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คงไม่ต้องไป ทำสิ่งที่เราเริ่มต้นใหม่นะครับ เราคงไปดูต่างประเทศเลยว่าเขาทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะพูดถึงตัวนี้ หัวใจที่สำคัญ ที่เราเรียกว่า oil of the next century เนี่ยคือ data นะครับ oil of the next century ก็คือว่าข้อมูลเนี่ยเป็นเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุด สำหรับองค์กรที่เป็นธุรกิจทางด้านพลังงานนะครับ การที่จะได้ข้อมูลเหล่านี้ก็จะต้องมีเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์ที่เราเรียกว่า ไอ โอ ที แล้วก็ตัวระบบสื่อสารไม่ว่าจะเป็นระบบ ห้าจี นะครับหรือ หกจี ในอนาคต หรือแม้กระทั่งที่เราเรียกว่า broadband internet นะครับผ่านระบบ ดาวเทียมที่เราเรียกว่า LEO นะครับ Low Earth Orbit นะครับดาวเทียมวงวงโคจรต่ำ เหล่านี้อุปกรณ์ ไอ โอ ที ก็ตามนะครับ ที่เชื่อมต่อเข้ากับตัว ระบบสื่อสารนะครับเป็น millions นะครับของตัวข้อมูลเหล่านี้สามารถที่จะ feed เข้ามานะครับในองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยก็คงต้องมีการทำที่เราเรียกว่า data analytics ก็คือการประมวลผลข้อมูลเหล่านี้นะครับ ข้อมูลเหล่านี้ก็คงต้องมาดูว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรนะครับมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับโดยเฉพาะข้อมูลที่มาจากลูกค้าแล้วก็ข้อมูลกับในระบบไฟฟ้าด้วยกันเองนะครับงั้นเราก็สามารถที่จะมาทำทางด้านการบริหารทางด้านทรัพยากรของอุปกรณ์นะครับที่เราเรียกว่า asset management เราสามารถที่จะเอาไปทำทางด้านการให้บริการลูกค้าหรือว่าที่เราเรียกว่าธุรกิจใหม่ๆในการให้กับลูกค้าคือพูดง่ายๆว่าเรามีความเข้าใจในพฤติกรรมลูกค้ามากขึ้นกว่าในอดีตนะครับโดยศึกษาจากข้อมูลหรือพฤติกรรมของการใช้ไฟนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง คร่าวๆที่สามารถเห็นได้นะครับนอกจากนั้นการประยุกต์ในเรื่องของ เอ ไอ นะครับหรือว่า artificial intelligence เนี่ยหรือสิ่งที่เราเรียกว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กรนะครับแล้วก็ลดการใช้คนนะครับสามารถลดต้นทุนนะครับในเรื่องของการให้บริการต่างๆนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆที่พอจะให้เห็นภาพครับ ครับในเรื่องของ นักศึกษานักเรียนหรือวิศวกรที่เราจะต้องปรับตัวแล้วก็เอาองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยผมว่ามันคงต้องเริ่มที่หลักสูตรก่อนนะ ถ้าถามว่าหลักสูตรทาง โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย ถ้าไม่ตอบเราเราคงไม่บอกว่าไม่ตอบโจทย์ทีเดียวนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ครอบคลุมในเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับสิ่งที่น้องๆหรือวิศวกรหรือนักศึกษาเนี่ยควรจะทำก็คือศึกษาผ่านออนไลน์นะครับมีหลักสูตรหลายอันที่ที่น้องๆสนใจเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเรียนหรือเข้าถึงได้นะครับผมผมยกตัวอย่างเช่นถ้าน้องๆสนใจทางด้านธุรกิจทางด้านบล็อกเชนเนี่ยก็เข้าไปเรียนเลยมีหลายหลายที่นะครับผมคงไม่ต้องไปยกตัวอย่าง Udemy หรือที่ไหนนะครับก็เข้าไปเรียนแล้วสามารถที่จะเขียน coding อย่างง่ายๆนะครับทำ smart contract นะครับสร้าง เหรียญที่เรียกว่าคริปโตนะครับแล้วก็ใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการหรือแม้กระทั่งการทำสิ่งที่เรียกว่า พี ทู พี นะครับ Power Trading แล้วก็ซื้อขายไฟระหว่าง ผู้ใช้ด้วยกันเองนะครับอันนี้ก็คล้ายๆมันเลียนแบบมาจากองค์กรอย่างแบงค์นะครับที่ถูก disrupt ด้วยการทำ peer to peer lending นะพูดง่ายๆว่าลูกค้าให้กู้ผ่านแพลตฟอร์ม ให้กู้กับลูกค้าอีกรายหนึ่งผ่านแพลตฟอร์ม เช่นอย่างอาลีบาบาที่จะออกทางด้าน Ant Financial อย่างเงี้ยก็ก็สามารถให้บริการลักษณะนั้นได้ อันนี้ก็เป็น disruption อันหนึ่งนะครับการขายไฟตรงตรงระหว่างลูกค้าด้วยกันเองเนี่ยก็เป็นการ disruption อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นน้องๆจะต้องเข้าใจในเรื่องของธุร เทคโนโลยีทางด้านบล็อกเชนนะครับบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลัง Bitcoin ถ้าพูดถึงบล็อกเชนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่บุต Bitcoin น้องๆรู้ว่าโอ้โหราคามันขึ้นไปเยอะเลยนะครับเบื้องหลังมันก็คือเป็นในระบบที่เราเรียกว่า decentralized system นะครับคือพูดง่ายๆว่าไม่มีตัวกลางที่เป็น centralized ขนาดใหญ่ในการที่จะควบคุมนะครับหรือการป้องการ regulate ในเรื่องของการส่งตัวระบบของตัว Bitcoin นะครับงั้นคริปโตเองเนี่ยถ้าในรูปของในเรื่องของแอปพลิเคชันผมเชื่อว่าจะเข้ามามีบทบาทในการที่จะทำสิ่งที่เราเรียกว่า ไอ ซี โอ Initial Coin Offering ในการ raise fund นะครับแล้วก็เอา fund เหล่านี้มาพัฒนาแพลตฟอร์มที่เป็นที่เราเรียกว่า Digital Platform Digital Platform เนี่ยก็อย่างที่ผมบอก ก็สามารถที่จะให้บริการกับลูกค้า ถ้าน้องๆยังนึกไม่ออกว่า Digital Platform ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าคืออะไร ก็เอาพูดง่ายๆครับ อย่างของสั่งอาหารผ่านแพลตฟอร์มใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น Grab เนี่ยก็เป็น Digital Platform อยู่แล้ว ที่ใช้กันตลอดใช้กันทุกวันโดยที่ไม่รู้ตัว หรือแม้กระทั่ง Grab เรียกแท็กซี่ก็ใช้อยู่แล้วนะครับ หรือ เรียก Messenger Gojek อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ใช้อยู่ปัจจุบันอยู่แล้วฉะนั้น จะเห็นว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้ มันสามารถที่จะสเกลได้ขนาดใหญ่นะครับได้ง่ายเข้าถึงลูกค้าได้เยอะในต้นทุนที่ถูกกว่า เพราะฉะนั้นมันก็จะมา disrupt ในเรื่องของ ธุรกิจหรือว่าในเรื่องของรูปแบบการทำงานใหม่ๆฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราคิดว่าการทำงานแบบเดิมๆที่ทำซ้ำๆที่อาจจะไม่ต้องใช้ skill set มากขึ้นเนี่ย ก็อาจจะลดความสำคัญลง ผมเชื่อว่าน้องๆอาจจะต้องปรับตัวในการที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูล แล้วก็พัฒนาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ที่เราเรียกว่า lifelong learning นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องกล้านะครับที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ทำงานในสิ่งที่มีความท้าทาย ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการตอบโจทย์ของการทำงานในอนาคตครับ